สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tida Channel นะคะ คลิปนี้มาอัปเดตราคามันสำปะหลังประจำวันที่ 5 ตุลาคม 2563 ซึ่งเป็นราคามันสำปะหลังล่าสุด ปรับขึ้นอยู่ทั้งหมด 2 จังหวัดด้วยกันค่ะ ไปรับชมรับฟังกันเลย เริ่มที่ราคามันเส้นผู้ส่งออกชลบุรีอำเภอเมืองและบ้านบึง ราคาอยู่ที่ 7 บาทถึง 7 บาท 30 สตางค์ต่อกิโลศรีราชาหยุด เนินหินหยุด บางปะกง 6 บาท 90 สตางค์ถึง 7 บาท 15 สตางค์ต่อกิโล บางไทร 7 บาทถึง 7 บาท 15 สตางค์ต่อกิโล นครหลวง 7 บาทถึง 7 บาท 15 สตางค์ต่อกิโล ท่าเรือหยุด อ่างทองอำเภอเมือง 6 บาท 90 สตางค์ถึง 7 บาท 10 สตางค์ต่อกิโล สระบุรีบ้านหมอหยุด ลพบุรี 6 บาท 90 สตางค์ต่อกิโล นครสวรรค์ตากฟ้าหยุดค่ะ มาต่อกันที่ราคามันสำปะหลังหัวมันโรงแป้ง 25% ชลบุรี 2 บาท 15 สตางค์ถึง 2 บาท 25 สตางค์ต่อกิโล ระยอง 2 บาท 15 สตางค์ถึง 2 บาท 35 สตางค์ต่อกิโล ฉะเชิงเทรา 2 บาท 20 สตางค์ถึง 2 บาท 50 สตางค์ต่อกิโล สระแก้ว 2 บาท 15 สตางค์ถึง 2 บาท 25 สตางค์ต่อกิโล โคราช 2 บาทถึง 2 บาท 55 สตางค์ต่อกิโล กาฬสินธุ์ราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 1 บาท 95 สตางค์ถึง 2 บาท 20 สตางค์ต่อกิโล ร้อยเอ็ด 2 บาท 20 สตางค์ต่อกิโล มหาสารคาม 2 บาทถึง 2 บาท 10 สตางค์ต่อกิโล ขอนแก่น 2 บาท 20 สตางค์ต่อกิโล อุดรธานีมันรวม 1 บาท 80 สตางค์ต่อกิโลจ้ะ กากแห้งโรงอัดชลบุรีอำเภอเมือง 3 บาท 80 สตางค์ถึง 4 บาทต่อกิโล โคราชอำเภอเมืองราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 4 บาท 30 สตางค์ถึง 4 บาท 40 สตางค์ต่อกิโล นครสวรรค์ตากฟ้าหยุด โรงงานอาหารสัตว์มันเส้น 7 บาท 60 สตางค์ถึง 7 บาท 80 สตางค์ต่อกิโล มันเม็ด 7 บาท 30 สตางค์ถึง 7 บาท 50 สตางค์ต่อกิโล กากแห้ง 5 บาท 10 สตางค์ถึง 5 บาท 40 สตางค์ต่อกิโลค่ะ ข้าวโพดราคาปรับลดลงมาอยู่ที่ 9 บาท 15 สตางค์ถึง 9 บาท 55 สตางค์ต่อกิโล มันเส้น FOB เกาะสีชังราคาอยู่ที่ 252 ถึง 255 US ดอลลาร์ต่อตันจ้ะ ราคาแป้งมันสำปะหลังในประเทศ 13 บาท 10 สตางค์ต่อกิโล ราคาแป้งมันสำปะหลังต่างประเทศอยู่ที่ 450 US ดอลลาร์ต่อตัน ช่วงนี้ก็ฝนตกหนักบางพื้นที่อาจจะน้ำท่วมระมัดระวังมันเน่าด้วยนะคะ คลิปนี้ Tida Channel ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย